สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามา รับชม บ่าวต๋อยกกอก Channel ครับผมตอนนี้เป็นบรรยากาศ รอบๆบ้านนะครับผม เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านนะอันนี้เป็นทะเลหมอกของบ้านกกอกนะครับ อันนี้นี่ ฝั่งนี้เป็น โอ้ เป็นภูกระโลนครับเนี่ยต่อเดี๋ยว ต่อเดี๋ยวจะเป็นภูเหล็กไฟครับตอนนี้ อันนี้จะเป็นภูเหล็กไฟ อันนี้บรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ ต่อไปอีกจะเป็นภูผาพางครับอันนี้ยังสามหน่วยอยู่ครับ จบ นี่ครับ หมอก กำลังระยา อันนี้ผู้คนก็กำลังไปเอ็ดการเอ็ดงานอยู่ครับอันนี้คือหน้าหมู่บ้านทางพ้นทางไป บ้านลุงพลครับ เอาเมืองมุกดาหาร อันนี้มาจากเขาวงมาจากเอ่อ เตางอยครับเส้นทางนี้ อันนี้เป็นรถตลาดครับ มาทุกมื้อเป็นรถตลาดมาเอากับข้าวกับน้ำมาเฮอ นะคนก็มาซื้อกับข้าวได้เพื่อไปกินเพื่อนน่ะ ปิ้งไก่กับปลาทู เนาะ นี่เด้อครับผมบรรยากาศนะอันนี้บรรยากาศภูเหล็กไฟครับหมอกก็กำลังจางๆตอนนี้ ตอนนี้ เจ็ดโมงสิบนาทีครับผมหมอกนะ มีค่อยหลายปะดอ หมอกหลายแต่ภูกระโลนครับ กระโลน หมอกหลาย ครับภูเหล็กไฟนี่หมอกจางๆแน่แล้วครับ ทางคุณ หมู่บ้านก็จะไกลออกไปครับมันจะเป็น หน้าหลวงครับถ้าไปทางพุน หน้าหลวงไปบ้านกบุญไปบ้านครัวสูงครับวัดถ้ำผาป่องของอาจารย์ อาจารย์แอ อาจารย์เจ๋าไหม ครับ อันนี้กับบรรยากาศรอบๆบ้านเด้อครับผม บรรยากาศ คนก็กำลังไป เมื่อให้เมื่อหน้าไปโรงเรียนครับอันนี้ ผู้คนก็กำลัง เหาะไปให้ไปหน้าไปทำการทำงานเดี๋ยวครับอันนี้ ลุงเตรียมเอาเข้าไปสีบ่ เอาเข้าไปสีบ่ ไปบ้านกบุญพุ่นได้เนาะ เอาเอาเอา อ้าวลุงผมเองครับเนี่ยลุงเตรียมมาเนี่ยเราเอาเข้าไปสีอีบ้านทั้งบ้านกวนบุญครับอืม แล้วก็มาเบิ่งธรรมชาติอีฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้ของหมู่บ้านเด้อครับ มุมนี้เป็นมุมของภูผาพางครับอันนี้ มันถ่ายไม่ได้สูงเพราะว่าหลังคาเฮือนเขามันสูงโพดอันนี้ อ่า ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังบาทนี่ครับผม ไปเบิ่งข้างหลัง ว่ามีจะถ่าย ทางพื้นก็รอครับมันหกครับ หก ไม่ต้องเบิ่งละมันหกหกนะ อันนี้บรรยากาศทางหลังครับผม บรรยากาศทางหลังอันนี้วัดถ้ำภูผาแอกที่อยู่ในนี้เด้อครับวัดถ้ำภูผาแอกนี่ หมอกกับจืดๆจางๆเลยจังหน่อย แต่ก็ยังมีหมอกอยู่ครับเจ็ดโมงสิบห้านาที อันนี้เป็นหลังหมู่บ้านครับสิเป็นแม่น้ำ อ่ะมองต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยครับจะเป็นแม่น้ำ ห้วยทรายครับที่หล่อเลี้ยงชาวบ้าน อยู่ตลอดเวลาครับผม อ่า อันนี้เป็นชาวบ้านก็ละปลูกต้นกล้วยแถวหลังบ้านนะครับที่ต้นไม้สูงๆครับต้นไม้ต้นไห้สูงๆนะครับมันเป็นห้วยเด้อมองหันนะ แต่ต้นไม้สูงๆเนี่ยมันเป็นห้วยครับแถวมันเป็นแปลนเข้าไปเนี่ย จนสุดเนี่ย มันเริ่มเป็นห้วยแล้วครับ อันนี้ก็ด้านหลังครับหมู่บ้าน อันนั้นจะเป็น ผู้ ผู้หลวงครับอันนั้นอาจารย์พระอาจารย์สมบัติเพิ่นอยู่ครับแต่ผู้พระแอะเนี่ย ผู้พระแอะเนี่ยพระอาจารย์บุญมาครับเพิ่นอยู่ นี่จะสำนักวัดป่าทั้งเบิดครับ ผู้พระเฮนี่ ไม่ค่อยเห็นครับผมเพราะว่าอยู่ ต้นไม้มันบังแห้งไม่ค่อยเห็นผู้พระเฮเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง อ่านี่ครับผม ผู้พระเฮเนี่ยมันบัง โดยรอบแล้วนะครับหมู่บ้านของเฮาของบ้านกกกอกในมีภูล้อมรอบอยู่หกหน่วยครับ เป็นพื้นที่ที่มีไม่ได้พื้นที่การเกษตรกระดอครับ เพราะว่าภูเขามาตันไว้ก่อน อ่ากับประมาณซ้ำๆนี้ครับ บรรยากาศรอบๆกับพุ่นละไปจนฮอดพุ่นละอันนี้กับภูหลวงครับ อยู่ต้นไม้สูงๆบังอยู่เป็นภูผาเฮครับ ไก่เอาไปไก่ก็มุ่งน้อยๆยังภูผาเฮไปเห็นแต่ริมๆในจังหน่อยแล้วก็ละมาเป็นภูผาแอะครับมองนี่ภูผาแอะพระอาจารย์บุญมาอยู่ครับ แล้วก็ต่อไปทางพุ้นก็จะเป็นหน้าหลวงครับทางพุ้นแถวต้นไม้ใหญ่ๆนี่ต้นไม้ใหญ่ๆเคอๆนี่ก็รับเป็นห้วยทรายครับ เป็นห้วยทรายต้นไม้โล่งๆใหญ่ๆนี่โอ้ยไม่ได้มือสีเนาะจับกล้องสองสองมือก็เลยไม่ได้มือสีเหอเบิ่งไปทางนี้ก็เป็นไปทางหน้าใหญ่ครับผม เขาเอิ้นห้วยปากกังเอานั้นแถวห้วยหลงนี่ครับบรรยากาศโดยรอบครับเช้านี้ก็ประมาณนี้ครับผมเมื่อนี้ฟ้าจะเปิดในจังหน่อยเด้อครับบ้านกกอกอ่าครึ้มๆแต่หาฝนมีตกคือทุกมื้อครับ ปกติตอนนี้ฝนน่ะตกแล้ว แต่ตอนนี้ฝนมีตกก็รอครับผมเอาย้างมาเบิ่งทางนาอีกครับบานนี้แจ้งแล้วบ่อ่าเลยครับทางนาตะเวนท่มละเงินละทางไปบ้านลุงพลพวกคนก็ไปโล่งๆเอาทางนี้ก็ไปเขาว่องไปเตางอยคือเก่าล่ะครับผู้ประพางและยาวกว่าหมู่ครับสุดขอขอบคุณหลายๆครับที่รับเข้ามารับชมอ่ากศิลาชาแนลครับบ่าวต๋อยกกอกครับผมขอบคุณครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อครับ